สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะออเดอร์นะคะออเดอร์ของรับไหว้นะคะ ของรับไหว้พรีเมียมนะคะผืนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะใส่ gift set แบบนี้จากคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวหนูจะให้ดูนะคะ ใส่กล่องใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ ใหญ่มากเลยนะนี่ค่ะ ผ้านะคะ ขนาดผืนผ้านะคะ 120 เซนยาว 200 เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ราคาเซตละ 350 บาทค่ะ นี่จ้ะ อันนี้เป็นของรับไหว้เนาะชุด gift set ของรับไหว้นะคะ ทั้งหมด 12 ชุดนะคะ ปลายทางจังหวัดชลบุรีนะคะ ยังไงนุ่มก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ เราก็คัดเลือกนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ผ้าฝ้ายทอมือสวยๆนะคะ ส่งตรงให้กับถึงมือของคุณลูกค้าเลยนะ นี่จ้ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีอีกหลายสีเลยนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ค่ะ มีหลายสีหลายแบบเลยนะนี่ค่ะ เนื้อผ้าคือนุ่มมากนะ เนื้อผ้านุ่มๆลายดอกแก้วสวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ลายดอกแก้วนะคะ นี่ก็จะเป็นสีครีมนะคะ สีฟ้านะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะโอ้สวยสวยสวยโอเคค่ะนี่เดี๋ยวทำให้คุณลูกค้านะคะ นุ่มก็กำลังจะแพ็คแล้วก็จัดส่งให้กับคุณลูกค้าปลายทางจังหวัดชลบุรีนะคะ ยังไงนุ่มก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนสินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้นุ่มด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เพจ Facebook ก็คือเพจแม่มะลิผ้าไทย 101 นะคะ หรือว่าโทรมาได้นะจ๊ะ 0890416008 นะคะ คุณลูกค้าค่ะไงก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ ขอบพระคุณค่ะ